สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมานิยายเรื่องพันธะลวง ท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็มพันธะลวง สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับนิยายชุดเสน่หานางรำมีทั้งหมดสามเรื่อง คือเพลิงภูหมอก ใต้เงาบุษบา และพันธะลวง อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องต่างๆ หรือเรื่องอื่นๆ ของรสิตาเพียงพิณ ได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณ และ Twitter รสิตาไรเตอร์ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง ตอนที่สิบห้า เมื่อคนตรอมใจมาเจอกัน ไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่ สาวร่างโปร่งระหง ในชุดรัดรูป อวดสวดทรงงดงาม นั่งไขว่ห้าง จิบค็อกเทลคนเดียวหน้าเคาน์เตอร์เงียบๆ ไม่สนใจผู้คนรอบข้าง ทว่าก็ต้องมองคนที่เข้ามานั่งข้างๆ ตาขุ่นเมื่ออีกฝ่ายทักขึ้น ไม่ถามสักนิดเหรอว่าตรงนี้มีใครนั่งไหม ผมรู้ว่าไม่มี อาทิตย์บอกพร้อมยักไหล่ก่อนจะสั่งเครื่องดื่มของตนเอง ไงครับ ยังทำใจไม่ได้หรือ เขาหันมองคนข้างตัว ตาคมวาวาบ กวาดมองสาวสวยอย่างไม่ปกปิดความสนใจ มาลินีมองคนที่มองเธออย่างเสียมารยาทแล้วชักสีหน้า ก่อนจะพูดสะบัดเสียงใส่ พูดอะไรของคุณ ฮึม ของแบบนี้มันไม่ได้ดูกันยากหรอกคุณหนึ่ง ผมรู้นะว่าวันนั้นไม่ใช่แค่คุณพรชิตาหรอกที่จ้องพี่ปัดตาเป็นมันน่ะ อย่ามาพูดหยาบคายนะ ฉันไปมองเขาแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ มารินีเสียงแข็ง โอเคโอเค ผมยอมรับ คุณไม่ได้มองเขาตาเป็นมันหรอก แต่คุณน่ะ มองตามเขา ตาละห้อยตาหากล่ะ อาทิตย์ มือบาง ยกขึ้น ตั้งใจจะตีคนที่พูดจาไม่เข้าหู แต่อีกฝ่ายจับไว้ได้เสียก่อน ใจเย็นก่อนสิครับ ผมพูดแทงใจดำ แต่ผมก็ตั้งใจเข้ามาปลอบคุณนะ หญิงสาวดึงมือออกมาจากอีกฝ่ายอย่างแรง ด้วยความไม่พอใจ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน อย่าตัดรอนกันสิ คุณหนึ่ง ทำไม อกหักจากยายสอง แล้วจะมาใช้ฉันเป็นตัวแทนหรือไง ฮึ บอกไว้ก่อน ฉันกับยายสองไม่เหมือนกันนะ แล้วฉันก็ไม่ใช่ตัวแทนใครด้วย คนพูดเหยียดริมฝีปากใส่อีกฝ่าย แล้วหันไปยกค็อกเทลของตัวเองขึ้นดื่มจนหมด ในขณะที่คนฟังแอบถอนหายใจ และยกแก้วของตัวเองขึ้นมาจิบบ้าง แต่ก็ยังพูดกับอีกฝ่ายดีๆ ไม่ได้เคืองแต่อย่างใด เพราะเข้าใจอารมณ์ตอนนี้ และรู้จักนิสัยมาลินีดี ผมยอมรับว่าสนใจคุณสองมาก่อน แต่ยังไม่ได้เริ่มเดินหน้าเลย พี่ปัดก็โฉบเอาไปเสียแล้ว อาทิตย์บอกพร้อมกับยักไหล่ไม่ได้นึกเคืองปัฐวิกร เรื่องของหัวใจห้ามกันไม่ได้ แล้วเขาก็พอดูออกว่ามาทวีก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเขานัก มาลินีหันมองคนพูดแล้วขมวดคิ้ว ขณะที่อาทิตย์หันมายักคิ้วให้กับเธออย่างกวนๆ ผมว่าคนตรอมใจสองคนอย่างเราควรจะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรบ้าๆเลยนะ หญิงสาวปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยทันที แล้วหันหนีมาดื่มอีกแก้วจนหมดอีกครั้ง ลืมคิดไปเลยว่าตัวเองดื่มไปหลายแก้วแล้ว และชายหนุ่มก็สังเกตอยู่ แต่ก็เพียงลอบมองเงียบๆ ยังไม่ทักท้วง ผมสนคุณจริงๆนะคุณหนึ่ง อาทิตย์ยังคงชวนคุยเรื่องเดิม และเห็นชัดว่ามาลินีไม่ชอบใจนัก เขาจึงยิ้มมุมปาก ลองพิจารณาผมบ้างสิคุณ ผมก็รูปหล่อพ่อรวยจบนอก หน้าที่การงานก็มั่นคง ไม่มีอะไรน้อยหน้า ใครที่ไหนไม่ใช่หรือ แหวะ ชมตัวเองว่าหล่อก็ได้ด้วย มาลินีหันมามองอย่างดูแคลน แต่คนถูกมองกลับคิดว่าท่าทางของเธอดูน่าขัน อาทิตย์มองหญิงสาวมาพักหนึ่งแล้ว จะว่าไปแล้วมองก่อนที่จะเจอกับน้องสาวของเธอเสียด้วยซ้ำ แต่เพราะนิสัยของมาลินีที่ค่อนข้างถือตัวทำให้เขาไม่ค่อยอยากยุ่งนัก แต่ก็ทักทายกันบ้างตามประสาคนที่เห็นกันบ่อยครั้งในที่ทำงาน พอพบกับมาทวีก็นึกชอบความสดใสน่ารักของเธอ ยังอดคิดไม่ได้ว่าถ้ามาลินีนิสัยเหมือนน้องสาว เขาคงจะขายขนมจีบแต่แรก ทว่าเขาก็เบนเข็มมาที่มาทวีแทน หากก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้สานสัมพันธ์จนล่วงเลยมาเรื่อยๆ ก็มันจริงนี่คุณ เขาบอกพร้อมยืดอกขึ้นทำให้คนที่มองอยู่นิ้วหน้าแล้วหลุดยิ้มออกมาด้วยความมั่นหน้าของอีกฝ่าย คุณยิ้มแล้ว อาทิตย์ยิ้มกว้างก่อนจะพูดต่อ ยิ้มบ้างก็ดีนะครับ จะได้ดูสดชื่นบ้าง ถ้าคุณไม่ทำหน้าเชิดดุอยู่ตลอดเวลา รับรองเลยว่าผู้ชายที่สำนักงานจังหวัดเข้ามาหาเป็นพรวน มาลินีหุบยิ้มแล้วมองอีกฝ่ายอย่างพินิจมากขึ้น แต่ก็สวนกลับอย่างรู้ทัน แกล้งชมให้ฉันใจอ่อนเหรอ บอกเลยว่ายาก อาทิตย์กลับขำแทนที่จะโกรธ สมกับเป็นคุณจริงๆเลย เชื่อเถอะครับ ผมพูดเรื่องจริง บอกว่าสนใจคุณไง ฉันไม่เชื่ออย่า หญิงสาวเบะปาก แล้วหันกลับไปยกค็อกเทลแก้วใหม่ขึ้นดื่ม แต่มือหนาของคนข้างตัวรั้งจับข้อมือเธอเอาไว้ มารินีหันมองชายหนุ่มตาขุ่น พอเถอะ คุณดื่มรวดเดียวหลายแก้วแล้วนะ เขาห้ามด้วยความหวังดีและน้ำเสียงจริงจัง ฉันไม่เมาหรอกนา แล้วพรุ่งนี้ก็วันหยุด ครับ ถ้าไม่ใช่วันหยุด คุณกับผมคงไม่บังเอิญมาเจอกันที่นี่หรอก ชายหนุ่มเห็นด้วย แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือ แล้วถามกลับมาอีก คุณมายังไง เดี๋ยวโทรให้คนรถมารับ มารินีตอบ ทว่าพอฝืนที่จะดื่มต่อ อาทิตย์ก็รั้งเอาไว้อีก ทำให้เธอยิ่งไม่พอใจ เอ๊ะ ไปกับผมไหม อาทิตย์โพล่งออกมาตามที่ใจคิด เห็นมารินีเป็นแบบนี้แล้ว เขาคิดว่าตัวเองควรจะรุกเร็วดีกว่าปล่อยให้เธอออกมาเที่ยวเฉิดฉาย ยอมใจทุกวันศุกร์ แล้วเมาจนคนอื่นสอยไปเชยชมก่อนเขา คนถูกชวนชะงักตาโต ก่อนที่จะสะบัดมือออกอย่างแรง ไม่สนใจค็อกเทลที่กระเฉาะโดนทั้งเขาและเธอ แค่ฉันคุยด้วยเนี่ย คิดว่าฉันง่ายหรือไง อาทิตย์จับแก้วค็อกเทลออกจากมือบาง ขณะที่อีกฝ่ายพยายามจะสะบัดมือจากมือเขา แต่ชายหนุ่มยังจับไม่ปล่อย เปล่า แค่คิดว่าคุณโตแล้ว เขาพูดเสียงเรียบ จ้องหน้าสวยอย่างจริงจัง เราก็น่าจะคุยกันแบบที่ผู้ใหญ่เขาคุยกันได้ ก็เลยชวนฉันไปนอนด้วย หญิงสาวเสียงแข็งตาดุมองเขาอย่างกล่าวหา มันก็เป็นสิ่งแรกที่จะบอกได้ว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหม ไม่ใช่หรือ นี่อาทิตย์จะไม่ถามหน่อยหรือไง ว่าฉันสนใจคุณไหม เธอพยายามยื้อมือกลับ แต่อีกฝ่ายยังจับไว้เหมือนกลัวเธอลุกหนี เชื่อสิว่าอีกไม่นาน คุณจะสนใจผม คิ้วเรียวสวยขมวดเข้าหากัน ก่อนที่จะยิ้มยัน มั่นใจในตัวเองขนาดนี้ แล้วชวนฉันไปนอนก่อนทำไม รอให้ฉันสนใจคุณก่อนสิ อาทิตย์ยกยิ้มมุมปาก พูดออกมาแบบนี้ก็หมายความว่าอีกฝ่ายก็คงคิดจะมองเขาอยู่เหมือนกัน ชายหนุ่มคิดอย่างได้ใจ ก่อนที่จะโน้มหน้าขาวหล่อเข้ามาใกล้มากขึ้นอีก รอไม่ได้ เผื่อวันไหนคุณมาที่นี่แล้วเมา แต่ผมไม่ว่างขึ้นมา คนอื่นมาฉกคุณไปก่อนผม ผมจะทำยังไงล่ะ คุณดื่มโหดซะขนาดนี้ มาลินีขยับปากจะเถียงกลับ แต่ใบหน้าที่อยู่ใกล้กันเกินปกติ กับลมหายใจร้อนเผาที่กระทบลงมา ทำให้เธอรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมา จนต้องขยับตัวถอยออกเล็กน้อย เมินหน้าไปทางอื่น อย่างไว้ตัว มากับผมเถอะ มาคุยกันแบบที่คนโตๆแล้วเขาคุยกัน ชายหนุ่มตามมากระซิบข้างหู ลมร้อนที่คลอเคลียข้างหู บวกกับเสียงเข้มพร่า ทำให้มารินีรู้สึกวิวหวั่นในใจ บอกตามตรง คุณดื่มเยอะขนาดนี้ คนขับรถบ้านคุณ ผมก็ไม่ไว้ใจ เวอร์ไปอย่า เธอหันมาสวนอีกฝ่าย ทำให้ใบหน้าทั้งคู่ แทบจะชิดกัน เพียงเสี้ยวนิ้ว ปากอิ่มก็จะชนปากได้รูปสีสด ผมห่วงคุณนะ อาจเป็นเพราะแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปมากกว่าปกติ ทำให้เธอจิตใจไม่ค่อยนิ่งนัก ทั้งยังค่อยๆ นึกคล้อยตามคำพูดเชิญชวนของอาทิตย์อีกด้วย ทว่าไม่ได้เชื่อชายหนุ่มเสียทีเดียว ห่วงฉัน ก็เลยคิดที่จะเคลมฉันก่อนคนอื่นเนี่ยนะ ก็นะ อีกฝ่ายยิ้มตาพราว พร้อมกับยักไหล่ นี่ผมเปิดเผยกับคุณตรงๆแล้วนะ ถ้าคุณไม่อยากไป ผมจะทำอะไรคุณได้ ยังไงก็ฉุดคุณออกจากที่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว คนเห็นเข้าได้รู้ไปทั้งจังหวัดแน่ เมื่ออีกฝ่ายบอกอย่างนั้น มาลินีก็คิดตาม เขาพูดถูกที่ไม่มีทางพาเธอออกไปไหนได้ ถ้าเธอไม่เล่นด้วย เพราะทั้งเธอและเขาต่างก็เป็นลูกของคนใหญ่คนโตในจังหวัดนี้ ชายหนุ่มเป็นลูกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แถมเขาเองก็รับราชการทำอะไรโจ่งแจ้งเกินไป มีหวังเสียชื่อกันหมด ถามหน่อยสิ เคยคุยแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับใครมาบ้าง คำถามของมารินีทำเอาอาทิตย์ตาวาวขึ้นมาทันที ก็มีบ้าง หญิงสาวชักสีหน้าทันทีที่เขาบอก ทว่าชายหนุ่มกลับยิ้มมุมปากอย่างถูกใจ ส่วนใหญ่ก็ตอนที่ไปเรียนที่อังกฤษนะ กลับมายังไม่ค่อยได้คุยจริงๆจังๆกับใครสักคน ใบหน้าสวยดูผ่อนคลายขึ้น แต่ก็ยังหลีตามองเขา ฉันไม่เชื่อ จริงๆครับ ผมมองแค่คุณกับน้องสาวคุณ ยังไม่เคยมองคนอื่น ฉันควรจะดีใจไหมเนี่ย ที่เป็นตัวสำรองของน้องสาว เธออดสวนกลับไปไม่ได้ เมื่อได้ยินคำพูดแบบนั้น รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ผมมองคุณก่อน แต่คุณดูหยิ่งไปหน่อย ในขณะที่คุณสองน่ารักดี คุยง่ายกว่า ผมเลยชอบคุยกับเธอ อาทิตย์สารภาพ คิดว่ามาถึงขั้นนี้แล้ว เผยไตไปให้หมดเลยดีกว่า อย่างน้อย อีกฝ่ายก็น่าจะรู้ว่า เขาจริงจังจริงใจกับเธอแค่ไหน มาลินีเม้มปากกับสิ่งที่อีกฝ่ายพูด รู้สึกเหมือนนิสัยของตัวเองดูแย่จนไม่มีใครสนใจ แล้วก็หน้าหม่นลง เป็นอะไรไปนะคุณ ชายหนุ่มสังเกตเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของอีกฝ่าย จึงถามขึ้น ฉันดูแย่ ไม่น่าเข้ามาคุยด้วย ไม่น่าคบหา ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่หรอก แต่บางทีผู้หญิงที่ดูเชิดเชิดยิงยิง มั่นใจในตัวเองสูง ก็เข้าถึงยาก ดูเกินเอื้อมไปสำหรับผู้ชายทั่วๆไป ยิ่งอีกฝ่ายอธิบาย หน้าสวยก็ยิ่งเคร่งเครียด แต่ผมไม่ใช่ผู้ชายทั่วไป อาทิตย์ทิ้งท้าย พร้อมกับรอยยิ้มกว้าง คนได้ยิน เหลือบมองคนพูดนิ่งอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่จะค่อยๆยิ้มขำ คุณนี่ มั่นหน้าเกินไปหรือเปล่า ก็คนมันมีให้มั่น ชายหนุ่ม ยักคิ้วส่งให้ มาลินีค้อนกลับไปอย่างนึกหมั่นไส้ คนเจ้าคารม ตกลงว่าไง ไปกับผมนะ นี่คุณยังคิดที่จะต้อนฉันไปกินตับอยู่อีกเหรอ ไหนบอกว่าจริงจังไง เธอสวนกลับอย่างประชดประชันนิดๆ ก็ผมจริงใจ แต่อยากมัดจำไว้ก่อน อาทิตย์กระซิบเสียงพร่า ถ้าเราไปกันไม่ได้ จะทำยังไงคะ ผมถึงบอกว่าคุยกันแบบผู้ใหญ่ไง ถ้าคุณยอมรับได้ก็ไม่มีปัญหา อีกฝ่ายยืนยันมานั้นทำให้มาลินีถอนหายใจก้มหน้าครุ่นคิด ทุกอย่างออกจะดูเร็วไปสักหน่อย เขาเพิ่งเข้ามาคุยกับเธอจริงจัง แต่กลับขอนอนกับเธอทันที เธอไม่อยากดูเป็นสาวเฟิร์สง่าย หรือนอนกับผู้ชายประชดชีวิต เพราะเธอยังไม่ถึงกับอกหักจากปัฐวิกร แค่เซ็งๆ ก็เลยมาดื่มแก้เซ็ง ทว่าการที่อาทิตย์เข้ามาพูดกับเธอตรงๆ และเดินหน้าทันทีทำให้มาลินีรู้สึกดีอย่างแปลกๆ เพราะไม่เคยมีใครเข้าใกล้เธอเลย นับตั้งแต่เรียนจบกลับมา เธอดูมั่นเกินกว่าที่ใครจะสนใจ ทั้งที่เมืองนอก เธอคือสาวเอเชียพิมพ์นิยมเลยทีเดียว นั่นทำให้มาลินีเสียความรู้สึกไม่น้อย หากเธอก็ยังไม่คิดที่จะทิ้งความเป็นตัวของตัวเอง จบตอนที่ สิบห้า เมื่อคนตรอมใจมาเจอกันในนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง อย่าลืมนะคะ กดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ